สวัสดีครับโรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีนะครับ ชุดนี้เป็นชุดนะครับ เวฟ125นะครับ59ชัก5นะครับ ก็เป็นชุดดันโลนะครับของลูกค้านะครับ เป็นชุดดันยาวนะครับ ข้ามจังหวัดเลยนะครับ อันนี้ก็ขี่เล่นได้ออกทริปได้ใช้งานได้นะครับ ก็อย่างแรกเลยครับ พามาดูข้อเหวี่ยงก่อนเลยครับ นี่ครับ ข้อเหวี่ยงก็เป็นข้อเหวี่ยงเดิมๆที่ลูกค้าส่งมาทำนะครับ ตอนนี้นะครับมีการครอบโตเพิ่มเข้าไปนะครับ นี่ครับ เพิ่มเนื้อเหล็กความโตของข้อเหวี่ยงนะครับ จากเดิม 97 นะครับ เป็น 102 นะครับ อันนี้ขนาดอยู่ที่ลูกค้าจะสั่งได้นะครับ ว่าต้องการเท่าไหร่นะครับ ก็เริ่มโตไปตั้งแต่ 98 99 100ยัน 105 106 107 108 เลยนะครับ ก็ถ้าแข้งของใครขยายรูในมานะครับ ขยายวงในนะครับ มาใหญ่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวติดเลยนะครับ รอบแข้ง ถ้าของใครยังไม่ได้ขยายก็ส่งมาขยายได้นะครับ ตัวนี้ก็ ยืด 5 มิลนะครับ ก้าน 2 จังหวะนะครับ ก้านตัวนี้ทางร้านจะใช้เป็น GTO นะครับ GTO Mark 4 นะครับ นี่ครับ ก็รหัส M4G นะครับ เป็นก้านของไต้หวันนะครับ ไต้หวันนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ก็พอใช้ได้อยู่นะครับ เกรดก็ดีนะครับ ก็มีแผ่นชิมให้นะครับ ลูกค้าเน้นใส่ชิมนะครับ กันข้อเหวี่ยงนะครับ เวลาก้านสูบหมุนแล้วข้อเหวี่ยงกินก้านสูบ การก้านสูบกินข้อเหวี่ยงนะครับ ก็เวลาใช้งานมันจะต้องหมุนอยู่นะครับ มันจะเกิดการสีข้างๆนะครับ บางทีน้ำมันเครื่องแห้งบ้างอะไรบ้างนะครับ ความร้อนมันก็จะเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของตัวข้อเหวี่ยงนะครับ ส่วนต่อมาก็เป็นเสื้อสูบนะครับ เสื้อสูบตัวนี้นะครับ ก็เป็นลูกสูบนะครับ ขนาด 59 มิลนะครับ ปาดหัวหลบวาล์วไว้นะครับ อันนี้ก็เรากลึงบูชปลายก้านให้ด้วยนะครับ นี่ครับ บูชเป็นบูชเหล็กนะครับ อย่างดีเลยสลักล่างตัวนี้นะครับ ใช้เป็นปีไม่มีสึกนะครับ ตัวนี้ นะครับ เสื้อสูบนะครับ ก็มาดูปลอกสูบกันนะครับ ปลอกสูบเราก็ขัดเงาให้อย่างดีนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็สังเกตว่าจะมีลายทิ้งไว้ด้านในนะครับ นี่ครับก็ มีลายด้วยนะครับ กล้องซูมเข้าไปชัดๆนะครับ เห็นลายได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ จะมีลายขัดนะครับ เป็นการขัดเงานะครับ เก็บ ทิ้งลายไว้นะครับ เพื่อที่กันลูกสูบติดนะครับ ให้น้ำมันเครื่องเข้าไปเลี้ยงได้นะครับ ก็นี้ลูกสูบเราจะใส่เข้ามาในนี้นะครับ ต่อไปก็มาดูฝาสูบนะครับ ฝาสูบก็เป็นฝานะครับ ทำเบ้าวัดซีซีไว้เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ วาล์ว30 26นะครับ เปิด port เจีย port ได้เสร็จเลย ชุดนี้ลูกค้าสั่งเจีย port ด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาก็เป็นคาบูนะครับ ชุดนี้นะครับคาบูนะครับ ลูกค้าก็สั่งคว้านปากหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะครับ อันนี้ใส่กับคอลีด ยามาฮ่ามีโอแท้เดิมๆได้เลยนะครับแล้วก็มีชุดประเก็นตีนเสื้อให้นะครับนี่ครับวัดให้เสร็จเลยนะครับ ว่าใช้ประเก็นประมาณกี่มิล แล้วก็ประเก็นฝาทองแดงนะครับ แล้วก็แคมซิ่งนะครับ เบอร์พิเศษของทางร้านนะครับ ที่ผลิตขึ้นมาเจียขึ้นมานะครับ เป็นเบอร์พิเศษนะครับ แล้วก็รองรับด้วยสปริงวาลนะครับ4ตัวนะครับ อันนี้สปริงวาลเป็นของแท้เลยนะครับ ของแท้เลย แล้วก็มีโซ่เราลิ้นนะครับ ตัวนี้เป็น93ข้อนะครับ จะยาวกว่าของเดิม1ข้อ นะครับ ก็อะไหล่คร่าวๆนะครับ มีประมาณนี้นะครับ ขาดคอลีดมีโออีก1อันนะครับ เพราะว่าทางช่างกำลังเจีย pot ให้อยู่นะครับกำลังเจียรู คอลีดให้อยู่นะครับ เดี๋ยวเจียเสร็จก็พร้อมจัดส่งแล้ววันนี้นะครับ ก็ขอบคุณลูกค้า FC ทุกท่านนะครับ ที่ส่งอะไหล่มาทำครับ เราก็เซตให้ดีที่สุดนะครับ เอาไปประกอบทากาวง่ายๆเลยนะครับ ก็สิ่งที่ต้องเพิ่มนะครับ ไปซื้อประเก็น1ชุดกับซีล1ชุดนะครับ มาเปลี่ยนพวกตรงนี้ครับ เพราะซีลนะครับ ลูกค้ายิงทรายนะครับ ชุดซีลชุดนี้ต้องถอดออกหมดเลยนะครับ เพื่อความสะอาดนะครับ ก็ไปซื้อซีลกับประเก็นอีก1ชุดนะครับ ก็สามารถประกอบ ใช้งานได้แล้วนะครับ เรื่องฝานะครับ เราไล่ให้เสร็จนะครับ หัวลูกสูบเราไล่เสร็จ นะครับ อันนี้เอาไปใส่ใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องมาไล่หาอะไรมากครับ ไล่แค่ นมหนูน้ำมันนะครับ เราจะให้ไปเพิ่มอีก2ตัวนะครับ แล้วก็สเตอร์หลังแค่นั้นเองนะครับ ชุดนี้สเตอร์หน้ายืนไว้ที่15นะครับ หลังก็ไล่ตั้งแต่30 31 32ประมาณนี้นะครับ ถ้ากล่องตัดก็ลงกล่องตัดก็ลงครับ บางตัวที่เป็นตัว R นะครับ เวฟ 125R กล่องจะไม่ตัด ถ้าเกิดตัวไหนกล่องไม่ตัดนะครับ ก็ให้ดูกำลังรถนะครับ ว่าสับ4มันห้อยไหมนะครับ ถ้าสับ4เรารถเดินดีนะครับ ลงสเตอร์ไปได้อีกก็ลงเลยครับ ถ้าลงเราห้อยก็ให้ขึ้นสเตอร์ขึ้นมานะครับ ก็พร้อมส่งชุดทากาวแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ